สิบห้า พฤษภาคม หกสาม มีเงินสดเข้าบัตรคนจนกดเป็นเงินสดได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หลายๆคนนะคะก็มัวแต่สนใจให้ความสนใจกับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่า เราก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ยังพอช่วยเหลือได้มากเลยทีเดียวนะคะ เข้าสู่เดือนพฤษภาคม หกสาม กันแล้วนะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ยังคงได้รับความช่วยเหลือจากบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเดิมนะคะ โดยวันนี้นะคะแม่บุ๋มก็รวบรวมข้อมูลปฏิทินการโอนเงินเข้าบัตรคนจนมาบอกนะคะ แต่ต้องย้ำนะคะว่าวันที่ระบุข้างล่างนี้นะคะ เป็นวันเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ซึ่งคลังนะคะจะทยอยจ่ายให้เรื่อยๆนะคะ จนครบทุกคน ดังนั้นนะคะ ผู้ถือบัตรคนจนนะคะ อาจจะได้รับหลังจากวันที่แม่บุ๋มอ่านมานี้นะคะ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม นะคะ ก็จะได้รับเงินผู้สูงอายุนะคะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินนะคะ ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีอายุ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเพิ่มเติมนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน หกสาม นะคะ โดยคาดว่าจะมีการเริ่มจ่ายให้ในทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนนะคะ ตามกำหนดเดิมนะคะ ซึ่งจะได้รับในอัตราดังนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ ศูนย์ถึงสามหมื่น บาทต่อปีนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปนะคะ ถึง หนึ่งแสน บาท ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาทนะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือเงินเงินคืนภาษี แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่เติมเงินเข้าบัตรนะคะ แล้วยังใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าแล้วก็การใช้บริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ หรือร้านค้าเอกชนอื่นๆนะคะ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มจากผ่านเครื่อง อี ดี ซี นะคะ ที่มีการเชื่อมต่อระบบ พี โอ เอส เท่านั้นนะคะ ก็จะได้ในระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสอง ถึง สามสิบ กันยายน หกสาม นะคะ รัฐก็จะคืนเงินเป็นภาษี แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ สามารถนำบัตรคนจนนะคะ ไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ หรือจะรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าแล้วก็ร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาท คืน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจนนะคะ ก็คือจะได้คืน ห้า บาทเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้นะคะ ยอดยอดเงินคืนสูงสุดจะไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ล่าสุดนะคะ ยังไม่มีกำหนดเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ หากมีความคืบหน้านะคะ ทางแม่บุ๋มนะคะ จะรีบมาอัปเดตทันทีนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกระปุกนะคะ ที่มีการอัปเดตนะคะ ใครอยากอ่านเพิ่มเติมก็เข้าไปที่เว็บไซต์กระปุก ดอท คอม ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บุ๋มก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ